แสงทองยามเช้า ทาบทับลงบนหลังคาจากเก่าวัดใจกลางทุ่งรังสิต กลิ่นโคลนสาบควาย และไอแดดที่เริ่มแผดเผา เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่ที่เหนื่อยยาก คำแก้ว หญิงสาวใบหน้าคมขำ แม้มันจะซูบซีดลงไปบ้างจากการโหมงานหนักกำลังก้มหน้าก้มตาถอนหญ้าในนาข้าวที่กำลังตั้งท้อง เธอปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตาด้วยหลังมือที่หยาบกร้านจากการจับเคียวและจอบ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน เธอแต่งงานกับพี่ทวน ชายหนุ่มรูปงามที่มีดีแค่ความรู้ติดตัวและความทะเยอทะยาน แต่คำแก้วไม่เคยรังเกียจความจน เธอเชื่อมั่นในตัวชายคนนี้ยิ่งกว่าสิ่งใด คำแก้ว ข้าละอายใจนักที่ต้องให้เจ้าลำบากเช่นนี้ เสียงทวนเคยกระซิบข้างหูในคืนที่เขานั่งจ้องกองหนังสือเก่าๆ ภายใต้แสงตะเกียงรำไร พี่ทวนอย่าพูดเช่นนั้นเลยจ้ะ หากพี่มีความตั้งใจจะไปสอบเข้าเป็นมหาดเหล็กในพระนคร น้องก็พร้อมจะถีบส่งให้พี่ไปถึงฝั่งฝัน คำแก้วพูดยิ้มยิ้ม ทั้งที่ในใจรู้ดีว่าเงินเก็บในบ้านแทบไม่เหลือ เพื่อความฝันของสามี คำแก้วตัดสินใจทำในสิ่งที่ปวดใจที่สุด เธอเดินเข้าไปในห้องนอน เปิดหีบไม้เล็กๆ หยิบปั้นเหน่งเงินพิกุลทอง ซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่แม่ทิ้งไว้ให้ก่อนสิ้นใจออกมา เธอจูบมันด้วยน้ำตา ก่อนจะนำไปขายในตลาดเพื่อแลกเป็นค่าเดินทางและค่าธรรมเนียมให้ทวน นี่มันของรักของเจ้าไม่ใช่หรือคำแก้ว ทวนถามด้วยเสียงสั่นเครือเมื่อเห็นถุงเงินที่เมียยื่นให้ ของนอกกายตายไปก็เอาไปไม่ได้จ้ะพี่ แต่ชื่อเสียงและอนาคตของพี่ต่างหากที่เป็นเกียรติแก่ข้าและลูกหลานเราในวันหน้า พี่จงไปเถอะ ไปพิสูจน์ให้เขารู้ว่าลูกชาวนาอย่างพี่ก็มีความดี ความสามารถ ทวนกอดคำแก้วไว้แน่น ข้าสัญญา หากวันใดข้าได้สวมเสื้อครุย มีบ่าวไพร่ห้อมล้อม ข้าจะกลับมารับเจ้าไปเป็นคุณหญิงในพระนคร ให้เจ้าได้อยู่อย่างสุขสบายที่สุด หลังจากทวนจากไป ชีวิตของคำแก้วก็เหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ เธอต้องตื่นก่อนไก่โห่เพื่อหุงหาอาหาร แล้วรีบลงไปในนาเพื่อจัดการงานที่เคยทำร่วมกันสองคน นอกจากงานนอกบ้าน เธอยังต้องปรนนิบัติแม่ทอง แม่สามีที่ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ครึ่งซีก แม่ทอง ข้าหิวน้ำ เสียงแหบพร่าของแม่ทองดังขึ้นจากบนเรือน คำแก้วที่เพิ่งแบกฟืนกลับมา รีบวางมัดไม้ลงแล้วล้างมือ พุ่งขึ้นไปหาแม่สามีทันที น้ำจ้ะแม่ ค่อยๆดื่มนะจ๊ะ แม่ทองมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาสงสาร เจ้าเหนื่อยมากไปแล้วนะลูก ผอมแห้งจนจำแทบไม่ได้ ทวนมันไปนานแล้ว ข่าวคราวก็เงียบหาย เจ้าไม่กลัวมันลืมเจ้าบ้างหรือ คำแก้วชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มกว้าง พี่ทวนไม่ใช่คนเช่นนั้นจ้ะแม่ เขาเป็นคนกตัญญู เขาบอกให้น้องรอ น้องก็จะรอจ้ะ ต่อให้ต้องรอจนผมหงอกขาว น้องก็เชื่อว่าพี่ทวนไม่มีวันทิ้งพวกเรา เจ้ามันใจนักเลงเกินผู้หญิงเสียอีกคำแก้ว เออ วันนี้ป้าช้อยที่ตลาดบอกข้าว่าเห็นขบวนขุนนางผ่านมาทางตำบลเรา เจ้าว่าจะเป็นทวนมันไหม คงไม่หรอกจ้ะแม่ พี่ทวนเพิ่งไปได้ไม่กี่ปี จะเป็นขุนนางเร็วปานนั้นได้อย่างไร แม้ปากจะบอกปัด แต่ใจของคำแก้วกลับสั่นไหวอย่างประหลาด เย็นวันนั้นขณะที่คำแก้วกำลังนั่งตำน้ำพริกอยู่กลางชานเรือน เสียงฝีเท้าหนักๆของม้าหลายตัวก็ดังมาหยุดอยู่ที่หน้ากระท่อม หัวใจของเธอเต้นรัวราวกับกลองเพลงเมื่อเห็นชายในชุดผ้าไหมสีน้ำเงินเข้มท่าทางภูมิฐานก้าวลงจากหลังม้า พี่ทวน คำแก้วอุทานออกมา เสียงของเธอสั่นเครือจนแทบไม่เป็นสังเกตได้ ชายคนนั้นคือทวนจริงๆ แต่ทวนที่อยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้ดูแปลกไป ผิวพรรณที่เคยคล้ำแดดกลับดูผุดผ่อง เสื้อผ้าที่สวมใส่ดูหรูหราจนเธอไม่กล้าเข้าไปแตะต้อง คำแก้ว เจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะคำแก้ว ทวนถามสั้นๆ สายตามองสำรวจเมียที่อยู่ในชุดปัชุน มอมแมมด้วยคราบน้ำพริกและเหงื่อไคล เขายืนเว้นระยะห่างจากเธอเล็กน้อย น้องสบายดีจ้ะพี่ พี่ละจ๊ะ พี่ได้เป็นขุนนางจริงๆ ใช่ไหมจ๊ะ คำแก้วคลานเข้าไปด้วยความดีใจน้ำตาไหลพราก ใช่ บัดนี้ข้าได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนทวนธนกิจ ข้ากลับมาตามสัญญาแล้วนะคำแก้ว ข้าไหว้ข้าคุณเจ้าจ้ะ คำแก้วก้มลงกราบที่เท้าสามีด้วยความปลาบปลื้มใจที่สุดในชีวิต แม่จ๊ะ แม่ พี่ทวนกลับมาแล้วจ้ะแม่ พี่ทวนได้เป็นขุนนางขุนนางแล้ว ทวนมองเมียที่ร้องเรียกแม่ของเขาด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ในใจของเขามีความภูมิใจ แต่ลึกๆกลับมีความรู้สึกอากากออ่วนใจเมื่อเห็นความซ้อนซ่อของบ้านและเมียตนเอง เมื่อเทียบกับโลกที่เขาเพิ่งจากมา เจ้าเตรียมตัวเถอะคำแก้ว พรุ่งนี้ข้าจะส่งเกวียนมารับเจ้าและแม่เข้าไปอยู่ในจวนใหม่ของข้า ทวนพูดพลางหันไปมองมหาดเล็กที่ติดตามมาด้วย สายตาของเขาวูบไหวเล็กน้อยเมื่อเห็นลูกน้องลอบยิ้มขำสภาพของคำแก้ว จ้ะพี่ น้องจะรีบเก็บของ น้องจะไปอยู่ปรนนิบัติพี่ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยจ้ะ คำแก้วปาดน้ำตา ยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความซื่อสัตย์ เธอเชื่อโดยสนิทใจว่าความลำบากที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นสิ้นสุดลงแล้ว โดยหารู้ไม่ว่าพายุลูกใหญ่กว่ากำลังรอเธออยู่ในรั้วกำแพงเมืองที่เธอถวิลหา
ขบวนเกวียนและม้าหลายสิบตัว เคลื่อนผ่านประตูเมืองเข้าสู่เรือนปั้นหยาหลังใหญ่สง่างาม คำแก้วนั่งประคองแม่ทองอยู่บนเกวียนเล่มหลังสุด ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตื่นตาตื่นใจในความหรูหราของพระนคร แต่ในใจกลับรู้สึกวูบโหวงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนึกถึงสายตาของขุนทวนที่มองเธอเพียงปราดเดียวตอนขึ้นเกวียน เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลมากกว่าความดีใจ เมื่อมาถึงเรือน ขุนทวนรีบเดินลงมา แต่เขามือสั่นขณะเข้าไปพยุงหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ที่ก้าวลงจากแคร่คานทอง หญิงผู้นั้นสวมสบายสีชมพูกลีบบัว ปักดิ้นทองระยิบระยับ ผิวพรรณขาวละออราวกับไข่ปอก ผิดกับคำแก้วที่เนื้อตัวกร้านแดดดั่งตอไม้ พี่ทวนจ๊ะ หญิงผู้นี้คือใครหรือจ๊ะ คำแก้วเดินเข้าไปถามด้วยความซื่อ ขณะที่มือยังถือห่อผ้าเก่าๆของตนเอง ขุนทวนชะงัก หน้าซีดลงทันตา เขาเหลือบมองคุณหญิงสายสร้อย ลูกสาวท่านเจ้าพระยาผู้มีอำนาจล้นฟ้าที่ยืนอยู่ข้างกาย ก่อนจะรีบแผดเสียงใส่คำแก้วเพื่อกลบเกลื่อนความลับ อีคำแก้ว ใครสั่งให้เจ้ามาตีเสมอถามไถ่ข้าเช่นนี้ คำแก้วชะงักนัน หัวใจเหมือนถูกค้อนปอนทุบลงกลางอก พี่ทวน ทำไมพี่พูดเช่นนี้ น้องเป็นเมียพี่นะจ๊ะ เมียเมออะไรของเจ้า ขุนทวนตวาดขัดขึ้นทันที เสียงของเขาดังลั่นจนบ่าวไพร่ที่ยืนรออยู่เริ่มซุบซิบ คุณหญิงสายสร้อยครับ อย่าไปถือสาเลย นี่คืออีแก้ว เป็นคนรับใช้เก่าแก่ที่บ้านเดิมของกระผมพะยะค่ะ มันสติไม่ค่อยดี ชอบทึกทักเอาเองว่าคนนั้นคนนี้เป็นผัวมัน คุณหญิงสายสร้อยยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นปิดจมูก พลางมองคำแก้วด้วยสายตาเหยียดหยาม ตายจริงขุนทวน ที่แท้ก็นางบ่าวสติฟั่นเฟือนหรอกหรือ แต่งกายสกปรกมอมแมมน่าเกลียดนัก ส่งมันไปอยู่เรือนทาสหลังครัวโน่นเถิด อย่าให้มาเดินเพ่นพ่านบนเรือนใหญ่ให้เป็นกาลกินีแก่สายตาข้าเลย พะยะค่ะหญิง อีแก้ว มึงได้ยินแล้วใช่ไหม รีบไสหัวพาแม่กูไปอยู่ที่กระท่อมท้ายสวนโน่น คำแก้วยืนนิ่งราวกับถูกสาป น้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้ม เธออยากจะตะโกนบอกทุกคนว่าเธอคือเมียแต่งที่ยอมขายสมบัติส่งเขาเรียน แต่เมื่อสบตาขุนทวนที่เต็มไปด้วยความอ้อนวอนข่มขู่ในที เธอก็ฉุกคิดถึงความเจริญรุ่งเรืองของสามี หากข้าพูดไป พี่ทวนต้องอาญาและเสียสีสังเป็นแน่ ข้าจะอดทนเพื่ออนาคตของพี่ หลายวันผ่านไป คำแก้วถูกใช้งานเยี่ยงทาสในเรือนตนเอง เธอต้องตื่นมาหาบน้ำ ซักผ้าสบายให้คุณหญิงสายสร้อย และคอยหลบสายตาคนอื่นเพื่อแอบเอาข้าวปลาไปป้อนแม่ทองที่นอนป่วยอยู่ในกระท่อมร้างท้ายสวน ตกดึกคืนหนึ่ง ขุนทวนแอบมาหาคำแก้วที่กระท่อม เขาพยายามจะเข้ามากอดเธอ แต่คำแก้วเบี่ยงตัวหลบ อย่ามาแตะต้องตัวน้องเลยจ้ะ น้องมันเป็นแค่คนรับใช้สติไม่ดีในสายตาพี่ทวนแล้วนี่จ๊ะ เสียงของเธอขื่นขม คำแก้ว เจ้าฟังพี่นะ ที่พี่ทำไปเพราะจำเป็น ท่านเจ้าพระยาพ่อของคุณหญิงท่านมีเมตตาต่อพี่มาก หากท่านรู้ว่าพี่มีเมียชาวบ้านโง่ๆอย่างเจ้า พี่คงถูกปลดจากตำแหน่ง ชีวิตเราจะพังกันหมด แล้วความรัก ความซื่อสัตย์ที่น้องมีให้พี่ล่ะจ๊ะ พี่อายคนหรือที่มีเมียเป็นชาวนา
ข้าไม่ได้อาย แต่ข้าต้องการอำนาจเพื่อความสุขของเราในวันหน้า เจ้าอดทนหน่อยเถิดคำแก้ว เมื่อข้าได้เลื่อนเป็นหลวงหรือเป็นพระ ข้าจะหาทางรับเจ้าเป็นเมียรองอย่างเปิดเผย เมียรอง คำแก้วทวนคำเสียงสั่น น้องยอมลำบากเพื่อพี่ แต่พี่กลับตอบแทนด้วยการให้ตำแหน่งทาสในบ้าน เช้าวันต่อมา คุณหญิงสายสร้อยแสร้งเดินลงมาตรวจงานที่ชานเรือน ขณะที่คำแก้วกำลังคุกเข่าขัดพื้นอยู่ สายสร้อยจงใจถอดกำไลธงฝังเพชรวางไว้ที่ตั่ง แล้วเดินไปชมสวนเพียงครู่ ก่อนจะเดินกลับมาแล้วหวีดร้องลั่นเรือน กำไลของข้า กำไลเพชรประทาทานหายไป บ่าวไพร่แตกตื่น ขุนทวนรีบวิ่งขึ้นมาบนเรือน เกิดอะไรขึ้นครับคุณหญิง ก็อีแก้วนี่สิคะขุนทวน เมื่อครู่มันขัดพื้นอยู่ตรงนี้ พอข้าเผลอกำไลข้าก็หายไป มันต้องขโมยไปแน่ๆ สายสร้อยชี้หน้าคำแก้วที่ยืนงงอยู่อีกด้านหนึ่ง น้องไม่ได้เอาไปนะจ๊ะที่ชวน น้องไม่ได้แตะต้องเลย คำแก้วปฏิเสธพัลวัน อีขี้ข้าปากแข็ง ค้นตัวมันเดี๋ยวนี้ สายสร้อยสั่ง ทาสชายสองคนตรงเข้ามากระชากห่อผ้าของคำแก้วออก แล้วความลับที่สายสร้อยเตรียมไว้ก็ปรากฏ เมื่อกำไลทองร่วงออกมาจากชายผ้าพาดบ่าของคำแก้ว นั่นไง หลักฐานคาตา สายสร้อยยิ้มเยาะ ขุนทวน ท่านจะจัดการอย่างไรกับคนใช้ขี้ขโมยคนนี้ หรือท่านจะให้ข้าแจ้งความแก่อำเภอ ขุนทวนหน้าถอดสี เขาใจหายวูบเลย แต่เมื่อเห็นสายตาคาคั้นของคุณหญิง และเสียงซุบซิบของบ่าวไพร่ ว่าเขาอาจจะให้ท้ายคนเก่าแก่ ความทะเยอทะยานก็เอาชนะความถูกต้อง ขุนทวนก้าวเข้าไปหาคำแก้วด้วยท่าทางดุดัน อีแก้ว มึงทำความอัปยศให้เรือนกู พี่ทวน น้องไม่ได้ทำจริงๆนะจ๊ะ พี่ต้องเชื่อนะ เพี้ย ฝ่ามือหนาของขุนทวนฟาดลงบนใบหน้าซีกซ้ายของคำแก้วอย่างแรงจนเธอล้มกลิ้งไปกับพื้นชานเรือน เลือดซึมกบปาก กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปกับความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ คำแก้วเงยหน้ามองสามีด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปตลอดกาล สายตาที่เคยรักและเทิดทูน บัดนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าและความสมเพช กูตบให้มึงสำนึก อย่ามาเรียกชื่อกูสนิทสนมเช่นนี้อีกนะ ขุนทวนตวาดพลางสะบัดมือ เอาตัวมันไปขังไว้ในเล้าหมู3 วัน 3 คืน ห้ามใครให้เข้าน้ำเด็ดขาด คุณหญิงสายสร้อยหัวเราะเบาๆอย่างผู้ชนะ ขณะที่คำแก้วถูกลากตัวลงจากเรือนท่ามกลางสายตาเวทนาของบ่าวไพร่บางคน น้ำตาของคำแก้วไม่ได้ไหลออกมาอีกต่อไป เพราะความเจ็บที่หัวใจมันแรงกว่าความเจ็บที่ใบหน้าหลายเท่าตัว ความมืดมิดในกระท่อมร้างหลังจวนขุนทวนธนกิจ ดูจะเยือกเย็นกว่าคืนไหนๆ ลมหนาวพัดลอดช่องฝาขัดแตะที่ผุพังเข้ามากระทบผิวเนื้อที่ซีดเซียวของคำแก้ว เธอซุกตัวอยู่บนกองฟางเก่าๆ ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยพิษไข้ที่รุมเร้ามานานนับสัปดาห์ หลังจากถูกขังในเล้าหมู และถูกบังคับให้ทำงานหนักกลางสายฝนโดยไม่ได้พักผ่อน ร่างกายที่เคยแกร่งดังเหล็กกล้าของลูกชาวนา ก็ถึงคราวปริร้าว ห่างออกไปไม่กี่เส้น เสียงปี่พาทย์และเสียงหัวเราะต่อกระซิกดังแว่วมาจากเรือนใหญ่ คืนนี้ขุนทวนจัดงานเลี้ยงฉลองที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็น หลวงทวนวิจิตร กลิ่นกับข้าวนานาชนิดลอยตามลมมา ช่างตอกย้ำความหิวโหยและความโดดเดี่ยวของเมียผู้อาภัพดียิ่งนัก พี่ทวน พี่ลืมสิ้นแล้วจริงๆหรือ คำแก้วพึมพำด้วยเสียงแหบพร่า น้ำตาเม็ดโปงร่วงเผาะลงบนหลังมือที่สั่นเทา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าลากพื้นเบาๆดังขึ้นที่หน้าประตู กระท่อมที่สั่นคลอนถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ปรากฏร่างของแม่ทองที่พยายามพยุงร่างกายซีกที่ยังพอเคลื่อนไหวได้ คลานเข้ามาหาลูกสะใภ้พร้อมห่อผ้าเล็กๆในอ้อมอก คำแก้ว ลูกแม่ แม่ทองเรียกด้วยเสียงสั่นเครือ คำแก้วพยายามหยัดกายลุกขึ้น แม่จ๊ะ แม่มาได้อย่างไร พวกทาสคนสนิทของคุณหญิงเห็นเข้าจะแย่เอาหนาจ๊ะ แม่ทองน้ำตาไหล พลางลูบหัวคำแก้วด้วยความเวทนา ปล่อยมันเถิดลูก ข้าทนเห็นเจ้าถูกย่ำยีเช่นนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ทวนมันเปลี่ยนไปจนข้าจำลูกตัวเองไม่ได้ ใจมันดำมหาสมุทรไปเสียแล้วคำแก้วเอ๋ย แม่ทองยัดห่อผ้าใส่มือคำแก้ว นี่คือเงินทองส่วนที่ข้าแอบเก็บสะสมไว้ และทองแท่งเล็กๆที่ข้าซ่อนไว้ใต้หมอนมานาน เจ้าจงเอาไป หนีไปเสียคืนนี้เถิดลูก ไปหาญาติห่างๆของข้าที่บ้านป่าดงพญาไฟ ไปเริ่มชีวิตใหม่ อย่าได้กลับมาที่นี่อีกเลย คำแก้วสะอื้นให้ แล้วแม่ล่ะจ๊ะ หากพี่ทวนรู้เข้าแม่จะเดือดร้อนนะ มันไม่กล้าทำอะไรแม่ของมันหรอกลูก อย่างมากมันก็แค่ด่าทอข้า แต่เจ้า หากเจ้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าจะตายด้วยน้ำมือของคุณหญิงสายสร้อย หรือไม่ก็ตายด้วยใจที่แตกสลายเพราะไอ้ทวน แม่ทองจับมือคำแก้วแน่น ไปเสีย ไปในขณะที่พวกมันกำลังมัวเมาอยู่กับลาภยศในงานเลี้ยงโน่น คำแก้วมองไปทางเรือนใหญ่ เห็นเงาร่างของขุนทวนที่กำลังประคองแก้วเหล้าหัวเราะร่าอยู่ข้างกายคุณหญิงสายสร้อย ความรักที่เคยมีดั่งสายเลือดสกัดกั้น กลับกลายเป็นความเย็นชาที่กัดกินใจ จ้ะแม่ น้องแก้วจะไป น้องจะถือเสียว่าชาติที่แล้วน้องคงทำกรรมไว้กับพี่ทวน ชาตินี้จึงได้มาชดใช้จนสิ้นใจ คำแก้วกราบลาแม่ทองเป็นครั้งสุดท้าย เธอกวาดเอาข้าวของที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นใส่ย่าม แล้วพยุงร่างกายที่อ่อนแอเดินเลี่ยงออกจากเขตจวน ไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มืดสนิท ท่ามกลางเสียงน้ำไหลเฉี่ยว คำแก้วหยุดเยินอยู่ที่ท่าน้ำ เธอล้วงเข้าไปในอกเสื้อ หยิบกำไลด้ายถักเส้นเก่าที่ขุนทวนเคยถักให้เธอในวันแต่งงานที่บ้านทุ่ง มันเป็นของราคาถูกที่ไม่มีค่าในสายตาใคร แต่มันเคยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเธอ เธอมองกำไลเส้นนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหลัง ทั้งรอยยิ้ม คำสัญญาและหยาดเสื่อที่เคยหลั่งมาร่วมกัน พี่ทวนจ๊ะ วันที่พี่ลำบาก น้องเคียงข้างพี่ไม่เคยห่าง วันที่พี่มียศถาบรรดาศักดิ์ พี่กลับถีบน้องลงโคลนตม ตั้งแต่วินาทีนี้ไป พี่ทวนคนเดิมของน้องได้ตายไปแล้ว และอีคำแก้วเมียผู้ซื่อสัตย์ของพี่ก็จะตายไปจากชีวิตพี่เช่นกัน คำแก้วหลับตาลง ปล่อยกำไลด้ายถักหลุดจากมือลงสู่กระแสน้ำวนที่มืดมิด จ๋อม เสียงวัตถุกระทบน้ำเบาๆ แต่ดังก้องในความรู้สึก เป็นการประกาศตัดบัวไม่เหลือใย ตัดใยไม่เหลือรัก คำแก้วหันหลังกลับจากแม่น้ำ แล้วก้าวเดินหายไปในความมืดของป่าละเมาะข้างทาง มุ่งหน้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันจะกลับมาหาชายที่ชื่อขุนทวนอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน บนเรือนใหญ่ ขุนทวนที่กำลังมึนเมากลับรู้สึกใจหายวาบอย่างประหลาด เขารู้สึกเหมือนสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปชั่วนิรันดร์ แต่เขาก็สลัดความรู้สึกนั้นทิ้ง แล้วหันไปชนแก้วกับเหล่าขุนนางด้วยความลำโพงใจ โดยหารู้ไม่ว่าสิริมงคลของบ้านได้จากเขาไปแล้วในคืนนี้
กาลเวลาหมุนเอื้อนไปดั่งกระแสน้ำที่ไม่เคยไหลย้อนกลับ 3 ปีผ่านไป ท้องฟ้าเหนือพระนครที่เคยสว่างไสวสำหรับหลวงทวนวิจิตรบัดนี้กลับมืดมนดั่งถ่านไฟ ความทะเยอทะยานที่เคยเป็นบันไดไปสู่ความรุ่งโรจน์กลับกลายเป็นบ่วงคล้องคอที่ฉุดรั้งเขาลงสู่เหวลึก คุณหญิงสายสร้อยที่เขาเคยเทิดทูนเพื่อหวังลาภยศ แท้จริงแล้วคือนางพญาอสรพิษ เมื่อขุนทวนถูกใส่ความว่าฉ้อโกงเบี้ยหวัดหลวง ซึ่งเป็นแผนการที่คุณหญิงร่วมมือกับชู้รักคนใหม่ที่เป็นขุนนางหนุ่มรุ่นน้อง ขุนทวนก็ถูกริบราชทินนาม ถูกยศทรัพย์สิน และถูกขับออกจากพระนครในสภาพคนสิ้นเนื้อประดาตัว
เขาซัดเซพเลจรไปตามหมู่บ้านต่างๆ เสื้อผ้าไหมราคาแพงกลายเป็นผ้าขี้ริ้วขาดกระรุ่งกระริ่ง ใบหน้าที่เคยผุดผ่องซูบตอบและกร้านแดดจนจำเขาเดิมแทบไม่ได้ ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปราย ขุนทวนเดินมาหยุดอยู่ที่หมู่บ้านชายป่าดงพญาไฟ เขาหิวโหยจนแทบสิ้นสติ จึงเดินเข้าไปหาเรือนไม้หลังใหญ่ที่ดูสง่างามและร่มรื่นที่สุดในแถบนั้น ชาวบ้านพากันเรียกขานที่นี่ว่า เรือนเมตตา ขอทานข้าวสักมื้อเถิด ข้าหิวเหลือเกิน ขุนทวนทรุดตัวลงพิงรั้วไม้ ไอร้อนจากพิษไข้ทำให้เขามึนงง ใครกัน มานอนขวางทางขึ้นเรือน เสียงกังวานใสแต่เปี่ยมด้วยอำนาจดังขึ้น ขุนทวนพยายามเงยหน้ามอง เห็นหญิงสาวในชุดผ้าแถบสีม่วงคราม สะอาดสะอ้าน ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งมีน้ำนวล ดวงตาของนางคมกล้าและนิ่งสงบ ขุนทวนเบิกตาค้าง หัวใจเต้นแรงดุจกลองรัว คำแก้ว นั่นเจ้าใช่ไหม คำแก้ว หญิงผู้นั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองชายที่นอนคลุกโคลนด้วยสายตาเรียบเฉย ท่านผู้ดีตกยาก ท่านจำผิดคนแล้วกระมัง คำแก้วพูดช้าๆ คนที่ชื่อคำแก้ว เมียผู้ซื่อสัตย์ที่ยอมขายปั้นเหน่งเงินเพื่อส่งผัวไปสอบมหาดเหล็ก นางได้ตายไปในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่วันที่ท่านตบหน้านางต่อหน้าบ่าวไพร่เพื่อเอาใจเมียใหม่แล้วจ้ะ ไม่ คำแก้ว พี่ขอโทษ พี่จะกลับมาเริ่มใหม่กับเจ้า พี่รู้แล้วว่าเจ้าคือคนที่ดีที่สุด ขุนทวนร้องไห้โฮ คุกเข่าลงกับพื้นโคลน ความดีของข้า ท่านไม่มีสิทธิ์ได้รับมันอีกเป็นหนที่สอง คำแก้วกล่าวตัดบท ที่นี่คือเรือนของข้ากับพี่มั่น เราสร้างมันมาด้วยหยาดเหงื่อและความสัตย์จริง ข้าเป็นเศรษฐีเพราะยาสมุนไพรที่ข้าหมั่นศึกษา ไม่ใช่เพราะลาภยศที่เบียดเบียนใครมา เจ้าจะใจดำทิ้งพี่ไว้เช่นนี้หรือ ข้าไม่ได้ใจดำ แต่ข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอันใดกับท่านอีกแล้ว คำแก้วหันไปหาบ่าวในเรือน เอาข้าวห่อหนึ่งกับเงินพดด้วง2-3 บาทไปให้เขาเสีย ถือว่าเป็นทานให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก แล้วเชิญเขาออกจากเขตเรือนข้าเสียเถิดนะพี่มั่น น้องไม่อยากให้กลิ่นอายของอดีตมาทำให้บ้านเราหมองมัว พรานมั่นพยักหน้าแล้ว จ้องขุนทวนด้วยสายตาดุดัน เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม รับทานไปเสีย แล้วอย่าได้เสนอหน้ามาที่นี่อีก มิเช่นนั้นลูกธนูของข้าจะไม่อยู่ในฝัก ขุนทวนรับห่อข้าวมาด้วยมือที่สั่นไหว เขาเห็นคำแก้วเดินเคียงคู่กับพรานมั่นขึ้นเรือนไปอย่างมีความสุข ภาพที่นางยิ้มให้ชายอื่นอย่างเต็มหัวใจ มันเจ็บปวดกว่าตอนที่เขาถูกยึดทรัพย์สินเสียอีก สายฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ขุนทวนเดินโซแซบพเนจรออกจากหมู่บ้านไปตามทางหลวงที่มืดมิด เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องดั่งเสียงหัวเราะเยาะในโชคชะตา เขาเหลียวหลังกลับไปมองแสงไฟจากเรือนของคำแก้วเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะรู้ซึ้งถึงสัจธรรมที่ว่า บางสิ่งเมื่อทำลายไปแล้ว ต่อให้เอาทองท่วมตัวมาแลก ก็ไม่มีวันได้มันกลับคืนมา เขาสูญเสียเมียที่ดีที่สุด สูญเสียแม่ และสูญเสียความเป็นคน ทั้งหมดเพราะความมืดบอดในลาภยศ ขุนทวนเดินหายไปในสายฝนที่หนาวเหน็บ พร้อมกับหยดน้ำตาที่ไหลปนไปกับน้ำฝน น้ำตาแห่งความเสียดายที่จะกัดกินใจเขาไปจนวันตาย